ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนฟิสิกส์นะครับ โดยเนื้อหานะครับก็คือ ไฟฟ้ากระแสนะครับ วันนี้เราจะเรียนนะครับ โดยหัวข้อแรกของเราก็คือ กระแสไฟฟ้าในตัวนำนะครับ กระแสไฟฟ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า โดยถือว่ากระแสไฟฟ้ามีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของประจุบวก และมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของประจุลบ ซึ่งดูตามภาพนะครับ กระแสไฟฟ้าคือตัว I นะครับ I ตัวนี้ก็คือมันจะมีทิศเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของประจุบวกนะครับ แล้วก็มันก็จะมีทิศทางเดียวกับเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่มันจะมีทิศตรงข้ามกับประจุลบนะครับสำหรับทิศของกระแสไฟฟ้านะครับ ทิศทางมันจะตรงข้ามกันนะครับ โดยปกติเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีทิศทางในการกำหนดนะครับสำหรับปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำนะครับ สามารถคำนวณได้จากสมการนะครับก็คือ I เท่ากับ Q ส่วนด้วย T นะครับ โดย I I ของเราคือกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วน Q Q คือปริมาณประจุไฟฟ้าที่ไหลผ่าน พื้นที่หน้าตัดตัวนำนะครับ หน้าจุดหนึ่ง หนึ่ง ส่วน T T ก็คือเวลาที่ประจุไฟฟ้าไหลผ่านจุดนั้นๆนะครับ เราสามารถคำนวณหาประจุไฟฟ้าได้จากสมการนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากหาปริมาณของประจุไฟฟ้าเราก็หาได้จาก Q เท่ากับ I คูณกับ T นะครับ จากสมการนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าประจุไฟฟ้าที่ผ่านลวดตัวนำหนึ่งภายในเวลา สอง นาที เท่ากับ หกร้อย ไมโครคูลอมนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านลวดตัวนำจะมีค่าเท่ากับกี่ไมโครแอมแปร์นะครับ เขาถามนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มจากวิธีทำเรานะครับ วิธีทำเราก็เริ่มจากจากโจทย์เลยครับ จากโจทย์เขากำหนดอะไรให้เราบ้างนะครับ เรามาดูตัวแรกเลยครับ เขาบอกสิ่งแรกก็คือเวลา เวลาคือตัว t นะครับ เขากำหนดให้เวลาเท่ากับ สอง นาที ทีนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็นวินาทีก็คือเอา สอง คูณกับ หกสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ ทีนี้อันที่สองที่เขากำหนดให้ก็คือ หกร้อย ไมโครคูลอม คืออะไรนะครับ หกร้อย ไมโครคูลอม คือตัว ปริมาณประจุไฟฟ้าหรือตัว Q นะครับ Q นั่นเองนะครับ ตัว Q เท่ากับ หกร้อย ไมโครคูลอม ก็คือ หกร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะครับ ไมโคร สิบ ยกกำลังลบหก คูลอมนะครับ ทีนี้ โจทย์ ถามนะครับ กระแสไฟฟ้า โจทย์ก็ถามหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านลวดตัวนำนี้จะมีค่าเป็นกี่ไมโครแอมแปร์ ก็คือเขาให้หา กระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าคือตัว I เท่ากับอะไรนะครับ ทีนี้ ก็ จากสูตรนะครับ จากสูตรของเรา I ก็จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย T นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ข้อนี้ง่ายๆนะครับ Q เราได้เท่ากับ หกร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ส่วนด้วยเวลา เวลาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หกหาร หกร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ จะเท่ากับ ห้า นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ฉะนั้นเราตอบได้เลยนะครับ I เราจะเท่ากับ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หน่วยเป็นแอมแปร์ หรือเขา เขาถามในหน่วยของไมโครแอมแปร์ เราก็จะได้เป็นเท่ากับ ห้า ไมโครแอมแปร์ ไมโคร แอมแปร์นะครับ เขียนผิดขอโทษด้วยนะครับ ไมโคร แอมแปร์ ไมโครแอมแปร์นะครับ ตัวนี้ ตอบ ต่อมานะครับสำหรับ ขนาดของประจุ Q ที่ไหลผ่านลวดตัวนำเราสามารถ หาได้จากสมการ Q นะครับจะเท่ากับ เอ็น อี นะครับ โดย Q เรารู้อยู่แล้ว Q ก็คือปริมาณของประจุไฟฟ้านะครับ ส่วน N ตัวนี้คือจำนวนของ อนุภาคไฟฟ้า ที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดตัวนำนะครับ ส่วน E คือ ประจุไฟฟ้าของ อนุภาคแต่ละตัวนะครับ ตัวอย่างนะครับ หากจำนวนอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด ลวดเส้นลวดตัวนำหนึ่งมีค่าเท่ากับห้าคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบอนุภาค ภายในสองนาทีจงหาปริมาณกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในหน่วยแอมแปร์กำหนดให้อิเล็กตรอน หนึ่งตัวมีค่า ประจุ หนึ่งจุดหกคูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ ก็เริ่มวิธีทำนะครับ ก็เหมือนเดิมครับจากโจทย์ จากโจทย์สิ่งแรกที่เขากำหนดมาให้ก็คือ ตัวอะไรครับ อันแรกก็คือเนี่ย ห้าคูณสิบตัวนี้ก็คือจำนวนของ อนุภาคไฟฟ้าคือตัว n เท่ากับ ห้าคูณสิบยกกำลัง ยี่สิบ ตัวแรกนะครับ ต่อมาตัวที่สองเขาให้ภายในเวลาสองนาทีแสดงว่าภายในเวลาก็คือตัว t เท่ากับสอง สองวินาทีนะครับ สองวินาที จงหาเขาให้หา จงหาปริมาณกระแสไฟฟ้าก็คือตัว I ให้หาตัว I เท่ากับอะไรนะครับ เขากำหนดมาให้แค่นี้ ทีนี้ จากสูตรเราจะหา I I เรารู้ จากสูตร I จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย T นะครับ แต่ทีนี้ เรารู้แค่ตัว T เรายังไม่รู้ Q ฉะนั้นเราต้องหา Q ก่อน Q เราจะเท่ากับ N E นะครับ ก็หา N คือจำนวน N เรามีแล้ว เราจะได้ Q เท่ากับ ห้าคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบ คูณกับ E E เขากำหนดมาให้คือ ตรงนี้ หนึ่ง จุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า นะครับ เขากำหนดมาให้ ฉะนั้น Q เราจะได้เท่ากับบวกลบคูณหารกันออกมานะครับ จะได้เท่ากับ แปดสิบ คูลอมป์ นะครับ Q ฉะนั้นเราก็จะมาแทนค่า Q ได้แล้วครับ Q เท่ากับ แปดสิบ คูลอมป์ส่วนด้วยเวลา เวลาคือ สอง วินาที ฉะนั้น แปดสิบ หารสอง ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นะครับ เท่ากับ สี่สิบ ฉะนั้น I กระแสของเรา ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ หน่วยก็คือแอมแปร์นะครับ ครับการคำนวณหาปริมาณกระแสไฟฟ้า ในเส้นลวดตัวนำยังหาได้อีกนะครับ จากสมการ I เท่ากับ N E V A นะครับ โดย N ก็คือ N ตัวนี้ตัว N ใหญ่นะครับ ก็คือความหนาแน่นของ อิเล็กตรอนนะครับ ส่วน E E คือ E คือประจุของอิเล็กตรอนครับหนึ่งตัวก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์นะครับ ส่วน V V นี้จะเป็นความเร็วรอยเลื่อนของอิเล็กตรอน หรือความเร็วของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ในตัวนำนะครับ ส่วน A A คือ พื้นที่หน้าตัด ของตัวนำนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างนะครับ ลวดเส้นหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัด ห้า ตารางมิลลิเมตร มีอิเล็กตรอน หนึ่งคูณสิบยกกำลัง ยี่สิบแปด อนุภาคต่อ ลูกบาศก์เมตร ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วรอยเลื่อน หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อวินาที จงหากระแสไฟฟ้าในหน่วยแอมแปร์ที่ไหลผ่านเส้นลวดนี้นะครับ เขาถามครับ อ่า ทีนี้เรามาวิธีทำเหมือนเดิมครับ วิธีทำ จากโจทย์ เริ่มเหมือนเดิมนะครับ จากโจทย์ เขาบอกอันแรกเลย คือ พื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดสัญลักษณ์คือตัว A เท่ากับ ห้า ตารางมิลลิเมตร ตารางมิลลิเมตร นะครับ ห้า ตารางมิลลิเมตร เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น ตารางเมตรนะครับ ตารางเมตร ก็คือเอา ห้า คูณกับ สิบ ยกกำลังลบ สาม ยกกำลัง สอง ก็จะได้เมตรกำลังสองนะครับ จะเท่ากับ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ตารางเมตรนะครับ ทีนี้ อันต่อมาครับ เขากำหนด ตัวของ มีอิเล็กตรอน เท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบแปด ไอตัวนี้คือตัวของความหนาแน่นของอิเล็กตรอนคือตัว ตัว n นะครับ n จะเท่ากับ หนึ่งคูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบแปด อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะเป็นหน่วย เมตรกำลังลบสามนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้า อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วรอยเลื่อน เคลื่อนที่ด้วยความเร็วรอยเลื่อน ตรงนี้เขากำหนดตัว v มาให้นะครับ v คือความเร็วรอยเลื่อนของเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง มิลลิเมตรต่อวินาที เขากำหนดมาให้ เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น เมตรต่อนาที ก็จะเป็น หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบ สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้ โจทย์เขาให้หา จงหากระแสไฟฟ้าในหน่วยแอมแปร์ที่ไหลผ่าน ในเส้นลวดนี้นะครับ ก็คือเขาให้หา I เท่ากับ เท่าไหร่ ก็จากสูตรนะครับ I เท่ากับ N E V A นะครับ เราก็แทนค่าลงไปครับ N เราจะได้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบแปด คูณอยู่กับ E E เราเท่ากับ E เราเท่ากับเท่าไหร่ครับ E คือ X จำนวนของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า นะครับ คูณกับ V V เท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ คูณกับ A นะครับ A ก็คือ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก นะครับ ทีนี้ บวกลบคูณหารกันออกมานะครับ อันนี้ต้องไปเก็บกดเครื่องคิดเลขเองนะครับ ก็คือ I จะเท่ากับ แปด แอมแปร์นะครับ อ่ากรณี ข้อมูลกำหนดเป็นกราฟระหว่างกระแสไฟฟ้ากับช่วงเวลานะครับ ดูตามกราฟนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเขาให้มาเป็น กราฟของกระแสไฟฟ้ากับ เวลานะครับ จากกราฟเราจะได้ว่าปริมาณของ ประจุไฟฟ้าจะเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ คือ Q นะครับ จะเข้ากับพื้นที่ใต้กราฟ นะครับ ปริมาณของประจุไฟฟ้า อันที่สองนะครับ กระแสไฟฟ้าเฉลี่ยของพื้นที่ใต้กราฟ ต่อเวลาก็คือ I I เราจะได้เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ ต่อเวลา นะครับ ก็คือพูดง่ายคือเอา I จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย T เหมือนเดิมนะครับ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ ก็คือตัว Q ตัว Q ตัวนี้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟก็มาต่อด้วยเวลาก็คือส่วนด้วยเวลานะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ กระแสไฟฟ้า I ที่เคลื่อนที่ ผ่านเส้นลวดโลหะหนึ่งสัมพันธ์กับเวลาดังกราฟ จงหาปริมาณประจุไฟฟ้าทั้งหมดที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดนี้ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงหก วินาที เขากำหนด รูปภาพนะครับคือมี I กับ T นะครับ มีกระแสกับเวลา เขาให้หา อ่า เริ่ม เริ่มก่อนครับ วิธีทำก่อน วิธีทำก็จากโจทย์ จากโจทย์ เรารู้อะไรมั้งครับนี่ ไม่รู้อะไรเลย นะครับ เขาไม่ได้บอก เขาบอกไปเอากราฟมาให้นะครับ ก็คือเรารู้ ก็คือ พื้นที่ใต้กราฟ ก็คือ Q คือสิ่งที่เขาจะให้หาใช่ไหมครับ ปริมาณประจุ เขาให้หา หา Q เท่ากับเท่าไหร่ เรารู้จาก จากสูตรนะครับ Q จะเท่ากับ พื้นที่ ใต้กราฟ กราฟนี้ มีรูปอะไรบ้างครับ เป็นรูปไหน เราจะเห็นว่ากราฟนี้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบไหนครับ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็จะได้ว่า Q จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ ผลบวก ด้าน คู่ ขนาน คูณกับสูง ครับ Q ก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ผลบวกด้านคู่ขนานตรงไหนคู่ขนานครับก็คือเริ่มจาก ศูนย์ถึงหกกับ ตรงนี้ สามถึงหกก็คือเอา ผลบวกก็คือเอา หกบวกกับสาม นะครับคูณ กับสูงสูง สูงอยู่ตรงไหนครับสูงก็คือด้านนี้ สูงเท่ากับ สองนะครับ จากนั้นเราก็มาคูณกับ สองนะครับ ยกมาตรงนี้นะครับพื้นที่ไม่พอ Q เราจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ ผลบวกด้านคู่ขนานหกคูณกับสามนะครับ คูณกับ สองนะครับ ทีนี้ เราก็คำนวณครับเราก็จะได้ Q บวกลบคูณหารก่อนมาครับเราจะได้ Q เท่ากับเก้า คูลอมนะครับ